สวัสดีครับผม วิถีผู้ไทนาโกคือเก่าครับ มื้อนี้กะสิพาพี่น้อง มายามจั่นครับ ใส่จั่นอยู่ห้วยนี่ครับ บ่รู้สิหมานบ่ครับ ไปลุ้นนำกันเด้อครับผม มาเบิ่งจั่นครับ จั่นก็มีอยู่ สองหลังครับ อู้ลั่นครับลั่นลั่นลั่น ไปลุ้นครับ ถืกปลาบ่เนาะ บ่แม่นมันลั่นขี้ตัวบ่ นี่ครับจั่นลั่นครับ มาเบิ่งครับ ถืกบ่เนาะอู้ได้ยินเสียงครับ ปลาหยังเด้ อู้ ปลาดุกครับสองตัว อุ้ย เข้าสองตัวเลยครับ อู้มันมันครับ สวยงามเลยครับ อู้เข้าสองตัวเลยครับสุดยอดเลยครับ โตงามๆเลยครับ หมานนะครับมานี่ ยามจันครับผม ไปเบิ่งอีกหลังนึงครับ หลังเมื่อกี้ได้สองตัวครับปลาดุก มาเบิ่งหลังนี้ครับ โอ้ ลั่นคือกันครับ มาเบิ่งครับมาเบิ่ง ถือกหยังอยู่บ่เนาะ ยันแต่มันลั่นขี้ตัวครับมันเคยขี้ตัวครับ ถือกบ่เนาะ มาลุ้นนำกันครับ เสือนอนกินครับ ใส่จันไว้ มายามตอนเช้าตอนแลงครับ บางเทื่อกับ สองมือสามมือมายามเทื่อนึงครับ ลุ้นครับลุ้น อู้ ปลาดุกครับ ปลาดุกอีแล้ว อู้ตัวใหญ่เติบ ปลาดุกครับ สุดยอดเลยครับหมานแล้วมันครับสามตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเทรวมกันครับผม โอ้มือนี้คักครับ จันหมานครับ ใส่สองหลังได้สามตัวครับพี่น้อง มาเบิ้งครับ ปลาดุกตัวงามๆพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง งามๆเลยครับ มีตัวใหญ่ครับนี่ ตัวงามทั้งนั้นเลย ที่สามตัวครับมานี้ มันๆครับ ยำจันครับ คลิปนี้ก็ขอพ่อไว้สำนี้ครับผม อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับหาอยู่หากินบ้านเฮาครับผม คลิปหน้าเจอกันไหมครับผมขอบคุณครับ